สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานแรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางรพัสสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางกัญญาสิรินายอัด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ Big Cleaning Day เมืองแม่กลองสะอาด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายขจร ศรีชวโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อขับเคลื่อนให้จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นเมืองแห่งความสุข City of Happiness ซึ่งความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ถือเป็นประเด็นแรกในการดำเนินงาน โดยได้กำหนดเป้าประสงค์ การขับเคลื่อนให้สถานที่ราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง สถานศึกษา วัด ศาสนสถาน สถานที่ท่องเที่ยว บ้านเรือนประชาชน หมู่บ้าน ชุมชน มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีภูมิทัศน์สวยงาม และมีสภาพแวดล้อมที่ดี และไม่มีขยะมูลฝอยบริเวณสองข้างทาง ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นางรพัสสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นางกัญญาสิรินายอัด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรม ส่งน้ำพระ และขอพรเจ้าคณะพระสังฆาธิการ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีนายขจร ศรีชวโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานในพิธี ณ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อความเป็นสิริมงคล แด่ข้าราชการ และบุคลากรของส่วนราชการในจังหวัดสมุทรสงคราม จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกา นางรพัสสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม มอบหมายให้ นายธวัชชัยช่างสรร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยนายนพพรบ่ายแสง ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงคราม และนายวิชัยจันบุญ ประกันสังคมจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงาน ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางบกและทางน้ำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสมุทรสงคราม ณ จุดตรวจตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อรับทราบปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะ หรือแนวทางการแก้ไขปัญหา วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางรพัสสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการ ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครั้งที่ สี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายขจร ศรีชวโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมแม่กลอง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อรับทราบการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ และมอบหมายหน่วยงานให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ตามรายมิติ พร้อมทั้งร่วมลงนามประกาศเจตนารมณ์ การขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสมุทรสงคราม โดยมีหน่วยงานเจ็ดภาคี ร่วมลงนามในครั้งนี้ด้วย ต่อมา นางรพัสสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมกันสรงน้ำขอพรพระ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการสืบสานรักษาประเพณีอันดีงาม ปีใหม่ไทย พร้อมกันนี้ได้อวยพรให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านมีสุขภาพกายใจแข็งแรง ปฏิบัติงานโดยตั้งมั่นอยู่บนความซื่อสัตย์สุจริต และเน้นย้ำให้มีความระมัดระวังในช่วงเทศกาล หมั่นตรวจเช็คอุปกรณ์ ไฟฟ้า และป้องกันตนเอง ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และข้อกำหนดของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด วันที่ สิบสอง และ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางรพัฒสาพานิกุล แรงงานจังหวัดสมุทรสงคราม และเจ้าหน้าที่ พร้อมด้วยนายนพพลบ่ายแสง ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงคราม และนายวิชัยจันบุญ ประกันสังคมจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางบกและทางน้ำ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสมุทรสงคราม ณ จุดตรวจตำบลบางกุ้ง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อรับทราบปัญหา อุปสรรค ข้อเสนอแนะ หรือแนวทางการแก้ไขปัญหา ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ